สวัสดีค่ะ จะมาเล่นซ่อนแอบอะไรตอนนี้ คือจริงๆแล้วไม่มีอะไรมากค่ะ จะบอกว่าคลิปนี้เหมือนเดิมเลย This is เอ็ม จี บี ของเรานะคะ เราจะมาแกะกล่องพัสดุกันค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นของติ่งของวง บี ที เอส นั่นเองค่ะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจเรื่องของกล่องว่าทำไมมันถึงใหญ่เยอะมากมายขนาดนี้นะคะ จริงๆแล้ว ของเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น คือกล่องนี้อาจจะอัดแน่นใช่ แต่กล่องนี้เนี่ยอยากให้ติดตามมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปนะคะว่าน้องกล่องนี้ข้างในเนี่ยมันเป็นอะไร หลายคนอาจจะคิดว่ามันต้องหนักแน่ๆเลย ไม่ค่ะ ไปติดตามกันได้ในคลิปนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปชมว่าสองกล่องนี้มีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้เอาไว้นะคะ เวลาที่ลงคลิปใหม่ๆ จะได้มีแจ้งเตือนไปถึงคุณผู้ชมก่อนใครจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ จากช่อง เอ็ม ซี Beam by Fahever ของเราค่ะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปรับชมคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะโอเคค่ะ บีมเอากล่องหลบไปก่อนหนึ่งกล่องนะคะ ไม่งั้นเราจะแกะอะไรกันไม่ได้เลยนะคะ พื้นที่มันคับแคบมากๆ โอเค น้องกล่องนี้ค่ะ อย่างที่เราสปอยไว้ที่ต้นคลิปนะคะว่าไม่ต้องตกใจกับขนาดของกล่อง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย กล่องเนี่ยมันไซส์นี้ก็จริงค่ะ แต่ว่ามันเบามาก เบาหวิวเลย ในนี้เห็นชื่อร้านเราก็พอจะรู้ว่ามันคืออะไร แต่เราแค่งงนิดนึงว่าทำไมเขาถึงใส่มาไซส์นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในคืออะไรค่ะและข้างในนี้ก็คือตึ๊ดนิตยสาร Rolling Stone ปกน้องจีมินค่ะ ก็ไป pre-order มานะคะ เอาจริงๆ นานจนจำไม่ได้แหละนะคะ แต่ว่าน้องก็มาแบบ น่ารัก น่ารักน่าเอ็นดูมากนะคะ ด้านหลังก็จะมีรูป member คนอื่นๆนะคะ แต่ว่าหน้าปกเราเลือกมาเนี่ย เราเลือกมาเป็นปกน้องจีมินนะคะ จริงๆอ่ะเราอยากได้ปกแบบเป็นปกรวมเลย อยากได้แบบทุกคนนะ แต่ว่าก็ไม่ทัน ไปทันที่เป็นปกน้องจีมมาคนเดียวนะคะ ก็ไม่ติดค่ะ ยังไงก็เป็นปกเมนนะคะ แล้วก็ตามนั้นค่ะ อันนี้เป็นอย่างแรกที่มาในกล่องไซส์ใหญ่นั่นนะคะ เราเคลียร์ไปแล้วหนึ่งกล่อง เดี๋ยวเราไปดูอีกกล่องหนึ่งดีกว่า อัดแน่นจัดเต็มมากกล่องนี้นะคะเพราะว่าน้องกล่องเนี้ยเขามาจาก Weverse Shop ค่ะทุกคนนะคะ แต่ว่ามีการ repack มาแล้ว เพราะว่าวิมสั่งมาหลายอย่าง แล้วก็มันแบบขนาดไม่เท่ากัน พอจะส่งกลับมาไทยเนี่ย มันก็เลยจำเป็นจะต้อง repack นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูน้องเขาทีละอย่างละกัน เดี๋ยวบิมขออนุญาตขยับโต๊ะให้มันเข้าที่เข้าทางนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าน้องใหญ่เกินกว่าที่ว่างสองข้างตรงนี้จะวางลงไปได้นะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องขยับให้โต๊ะมันเฉียงอะไรนิดหนึ่งนะคะ แป๊บนึงค่ะ
A few moments later.
โอเคค่ะ เราได้ขยับโต๊ะไปแล้วหน่อยนึงนะคะ ตอนนี้กล่องอยู่ข้างๆมิมแล้ว ในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่ว่าน้องอยู่บริเวณตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะน้องแล้วก็พยายามเอาน้อง ออกมาสูดอากาศข้างนอกทีละอย่างกันนะคะ ไปดูกันว่าล็อตนี้เนี่ยสั่งอะไรมาบ้าง บอกได้แค่ว่าเจ็บหนักมาก แทบจะหมดเนื้อหมดตัว เดี๋ยวไปดูกันว่าสั่งอะไรมาบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะที่มาจากกล่องนี้คือนี่เลย Army Bomb ค่ะทุกคน อย่างที่หลายๆคนที่มาตามช่องทราบดีนะคะ ว่าบีมเนี่ยเพิ่งจะเป็น Baby Army ก็คือเป็นน้อง Army มือใหม่นะคะ เพิ่งจะมาเป็น Army ได้ไม่นาน เราก็เลยเพิ่งจะมีการสมัครสมาชิกที่เป็น Army Official Membership ตัว Army Bomb เนี่ยมันจะจำกัดให้เฉพาะคนที่มี Army Membership หรือว่ามี Off เนี่ยซื้อได้เท่านั้นนะคะ ก็คือจะซื้อได้คนละสองแท่งคือมีสองสิทธิ์อะค่ะนะคะ ก็บิมก็เลยไปสอยมานะคะ แล้วก็เอ่อจริงๆสอยมาสองสิทธิ์ครบไปแล้วนะคะ เพราะว่าอีกหนึ่งสิทธิ์เนี่ยสอยมาขายให้กับลูกค้าที่ร้าน Better M Shop นะคะ แล้วก็ตั้งใจเก็บไว้เองหนึ่งอันนะคะ ไม่เคยมีมี่บอมกับเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบงแรกในชีวิตนะคะ ไปดูข้างในกัน ทะเล ของบีมที่ได้มานะคะ จะเป็น Official Lightstick Map of the Soul นะคะ ก็จะเป็นเหมือนจะเป็น Spray Edition นะคะ ต่อไปนี้ถ้ามีคอนมีคลิปอะไรออกมา เราก็จะสามารถเอามีบอมของเราไปลิงก์ตึบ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 กับเขาได้แล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ตัว มี่บอมนะคะ ก็จะมาพร้อมกับการ์ดข้างในนะคะ การ์ดก็ เอ่อรู้สึกว่าจะมีครบ member เลยนะคะ น่ารักทุก member คือเขาน่ารักกันมากเลยอะ ดีทุกคนเลยอะนะคะ ก็ ถ้าใครที่แบบว่าไม่รู้จะเอามี่ออฟไปทำอะไรนะคะ ไม่รู้จะเอามี่บอมไปทำอะไร อยากได้แค่การ์ดก็เห็นมีขายกันอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีถุงมาให้ด้วยนะคะ มีถุงแล้วก็มีสายเป็นสายสีเทา เขียนว่า Army บี ที เอส นะคะ ถุงก็จะเป็นแบบนี้เลย ถุงสีดำ นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครจำได้อะบิมเคยซื้อตัวที่เป็นเอ่อกระเป๋ามาแล้วนะคะ ที่เป็นกระเป๋าใส่มีบอมนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ที่เคยมา unbox ไปแล้วนะคะ คนอะไรซื้อกระเป๋าก่อนแล้วซื้อของทีหลัง เออ คนอย่างเรานี่แหละ <laughs> โอเค อันนี้เป็นอย่างแรกนะคะ จากกล่องยักษ์ใหญ่อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมอย่างต่อไปกันค่ะ ถัดมาค่ะ นี่เลย เขาแพ็คแยกมาอย่างนี้เนาะ บิมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะคะ อ่ะ แก๊งอัลบั้มค่ะ อันนี้เป็น Love Yourself นะคะ Answer นะคะ Her แล้วก็ Tear นะคะ แต่ว่าเราเหมือนเราสั่งมาเยอะกว่านี้ เดี๋ยวขอเรารื้อเราก็จัดระเบียบทีเดียวนะ เดี๋ยวน้องๆที่ชมจะได้ไม่งงนะคะ <sighs> เหนื่อย <laughs> มา เอาทีละอันนะ เอาสีดำก่อนแล้วกันนะคะ เอ่อ Love Yourself Tear นะคะ บิมสั่งมาครบเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น Love Yourself Tear นะคะ อันนี้ครบ Y O U R รอบนี้ไม่เกิน <laughs> อันนี้พอดีเป๊ะนะคะ แล้วก็อันนี้มีสั่งมาสำหรับลูกค้าที่เอ่ออยากจะสั่งเป็นพร้อมส่งที่ร้านด้วยนะคะ สามารถไปตามได้ที่ ไอ จี Better M Shop นะคะ เขาบอกอันนี้ใช่ไหมที่ที่เป็น ที แอล โอ ใช่ไหมที่แบบว่าการ์ดดีๆอ่ะ ก็เดี๋ยวจะไปลุ้นนะคะว่าเราได้ใครนะคะทุกคน ถัดมาสีชมพูนะคะ ก็สั่งมาเป็นสี่เวอร์ชันนะคะ เอ่อ อันนี้เป็น Persona นะคะ Map of the Soul Persona หนึ่ง สอง สาม สี่ เออเพิ่งรู้ว่าเขาสีไม่เหมือนกันแหละ ใช่ไหม สีเขามีความแบบเหลื่อมๆกันนิดนึงอ่ะ เออ ก็น่ารักดีนะคะ อันนี้ก็ได้มาครบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถัดไปเป็นอันนี้หรือเปล่า อ๋ออ๋ออันนี้ Young Forever นะคะ อันนี้ไม่มีเวอร์ที่เป็นสีขาวแล้วอะที่เป็น Day เวอร์ใช่ไหม อันนี้เป็น Night เวอร์นะคะ ก็ไปสั่งมาเพิ่มนะคะ ถัดไป เป็นสองอันนี้ อันนี้เขามาด้วยกันใช่ไหม อันนี้เป็นควายางยอนฮวา part two นะคะ สองอันนะคะ ไปได้มา แล้วก็เป็นอันนี้ อันนี้เป็น part หนึ่งอ่าได้มาสองอันนะคะ แล้วก็อันนี้ยังคงเป็นอัลบั้มของ บี ที เอส ที่เรารู้สึกว่าชอบที่สุด แล้วก็คิดว่าต้องมีเนาะ มันแบบปกมันสวยมาก เป็นแบบออกแบบสีแบบโฮโลแกรมหน่อยๆอะ Love Yourself Answer นะคะ S E L F นะคะ Self ครบเลยเหมือนกันนะคะ อันนี้ แล้วก็อันนี้เป็น Love Yourself Her นะคะ ก็จะมี L O V E ครบเลยนะคะ แก๊ง Love Yourself เก็บครบแล้ว <sighs> ยังไม่หมด ยังไม่หมด มีอีก อันนี้เป็นอะไรที่รู้สึกว่าจะทำอัลบั้มใหญ่ขนาดนี้ทำไมนะ อันนี้คือต้องชมชิปปิ้งเรานะ แพ็คแยกมาให้ให้น้องแบบไม่กระแทกกัน เนื่องจากว่าเราสั่งมาเนี่ย น้องมีหลายไซส์มากนะคะ เวลามาในกล่องเนี่ย ทาง Big Hit เขาก็จะแพ็คมาแบบหลวมๆอะเน้นใส่ได้ใส่ครบ ไม่เน้นว่ามันพอดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาถึงชิปปิ้งเราเขาก็ทำแพ็ค repack ให้อีกทีนะคะ อันนี้คือมาครบเหมือนกันนะคะ Map of the Soul ทั้งสี่เวอร์ชัน คนอื่นชอบอันไหนกันหรอ ส่วนตัวเราชอบเวอร์สีชมพูที่สุด หมายถึงว่ากล่องอะนะ มุ้งมิ้งอะสายมุ้งมิ้งชอบมุ้งมิ้ง นะคะ ก็มาแบบครบครันนะคะ สี่อัน สรุปว่า กล่องนี้เราได้อัลบั้มมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ยี่สิบห้า อัลบั้มทีเดียว ก็สำหรับน้องๆที่ดูช่องนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอโฆษณาในช่องพี่อย่ากดข้ามนะคะ พี่ได้เงินจากตรงนั้น <laughs> นะ ช่วยดูโฆษณาให้พี่ที เพราะว่าถ้าไม่มีโฆษณาตรงนั้นเนี่ย เราอาจจะ ต้องขายไตกันแล้วนะคะ ขายไตไม่ได้ผิดกฎหมายนะทุกคน เราแค่เราเล่นเฉยๆ <laughs> แต่ว่าต้องบอกว่าด้วยความที่เรามาตามทีหลังอ่ะ การตามซื้ออ่ะมันก็จะเหนื่อยมาก เพราะว่ามาตามแบบ ช้าแล้วอ่ะ ทุกคนเขาได้กันไปหมดแล้วอะไรเงี้ยเนาะ จะมาเก็บทีละอันแบบครึ่งปีออกที ปีนึงออกทีค่อยซื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ทันแล้ว นะคะ ถ้าอย่างนั้นถ้าจะซื้อให้ทันก็แล้วเราก็แบบไม่แน่ใจด้วยว่าเขาจะแบบอันไหนเลิกขาย อันไหนเลิกผลิตไหมอะไรเงี้ย คือเราไม่ไว้วางใจ เราก็เลย เออ ถ้าไหวก็กัดฟัน อัลบั้มเก่าๆเหล่านี้นะคะ ก็ยังสามารถสั่งพีได้ที่ร้านนะคะ ส่งกลับแบบแอร์ รอของไม่นาน ของไม่ไปดองอยู่ที่คาโก้ ไม่ไปดองอยู่ที่ชิปปิ้งแน่นอนนะคะ ก็ถ้าใครตามหาอัลบั้มเก่า เก็บอัลบั้มเก่าเหมือนกัน หรือว่าเพิ่งมาเป็นอาร์มี่ใหม่ๆเหมือนกันนะคะ อยากจะมาไล่ๆตามเก็บอัลบั้มเก่า แล้วก็อยากจะฝากบิม pre-order อะไรยังไงก็ทักได้นะคะ มีราคาสำหรับคนที่ติดตามใน channel ด้วยนะคะ แล้วก็มีราคาสำหรับลูกค้าเก่าด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะ pre น้องๆมานะคะ ก็สามารถ inbox ทักถามได้ทั้งใน ไอ จี แล้วก็ทั้งใน Twitter เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็มาแกะให้ดูประมาณนี้ เนาะ เพราะว่าถ้าเรามานั่งแกะทุกอันเนี่ย คลิปนี้น่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงหรือมากกว่านั้น นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนแกะของแบบระวังมาก เพราะเราแบบซุ่มซ่ามอะเรากลัวมือไปโดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยไม่ต้องแกะให้ดูแล้วกัน ส่วนใครอยากรู้ว่าได้การ์ดอะไรและจะปล่อยการ์ดอะไรขายบ้างนะคะ ก็อาจจะมีปล่อยขาย เพราะว่าเราไม่ได้สายเก็บการ์ดเนาะ ก็ไปตามได้ที่ ไอ จี แล้วก็ Twitter Better M Shop นะคะ โอเค ก่อนจากกันไปค่ะ เหมือนเดิมพี่ขอเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าการจะซื้อของอะไรพวกนี้นะคะ จะต้องดูกำลังของตัวเองเป็นสำคัญเนาะ ว่าเราเดือดร้อนไม่เดือดร้อนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ หลายๆคนเนี่ยที่ไม่ใช่สายเก็บการ์ดนะคะ อยากจะตามแค่ฟังเพลงของเขาเนี่ย จริงๆเห็นว่าข้างในเนี่ยมันเพลงเหมือนกันใช่ไหม ดังนั้นเราก็เลือกเอาสัก หนึ่งเวอร์ชันเก็บไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าไปตามซื้ออัลบั้มเก่าจะขายราคาถูกกว่าราคาเต็มมากเลยนะคะ ไปตามหาซื้อคนที่เขาแบบสายเก็บการ์ดอะเขาจะซื้อไม่เยอะแล้วเขาก็จะเอาการ์ดมาขายแล้วก็จะปล่อยอัลบั้มเก่าถูกๆใช่ไหมก็ไปตามเก็บแบบนั้นก็ได้นะคะสำหรับน้องๆที่ยังแบบหาเงินเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ฝากไว้อย่าวู่วามใจเย็นๆลูกนะคะ ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนพี่วู่วามมากนะคะ แต่ว่าพี่ก็คิดมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ ว่าถ้าเราจะขายของด้านนี้เนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องรู้จริงเพื่อจะได้ตอบลูกค้าได้ว่าเอออัลบั้มไหนมันหนักประมาณไหนหน้ามันทนไหมทำไมมันถึงจะต้องส่งมาด้วยราคานั้นราคานี้อะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่พี่ตัดสินใจซื้อทั้งหมดทีเดียวได้ง่ายขึ้นเขาเรียกอะไรเหมือนเป็น part หนึ่งของการที่จะทำให้เราสามารถให้คำตอบน้องๆที่มาเป็นลูกค้าของเราได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นก็ยังคงยืนยันว่า support ศิลปินเท่าที่กำลังเราไหวนะคะ เท่าที่ไม่เดือดร้อนตัวเองเนาะนะคะ ฝากกันไว้ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปหน้าในส่วนของ This is เอ็ม ซี Beam ที่เป็นการแบบแกะกล่อง unpack unbox จะมีของบังทันอะไรมาแกะให้ได้ชมกันบ้างนะคะ ก็ฝากติดตาม channel กันไว้ด้วยนะคะ สามารถกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องเอาไว้เลยนะคะ เวลาที่บีมลงคลิปใหม่ๆจะมีแจ้งเตือนไปถึงคุณผู้ชมน้องๆหนูๆก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำแนะนำมีคำถามอะไรอยากจะถามอยากจะพูดคุยกับบีมนะคะ ก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลย รับรองสัญญาว่าจะตอบเองทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงนี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเอาน้องเข้าตู้ก่อนนะ